ตำรวจกองปราบรวบนักพนันไฮโลได้พร้อมของกลาง จากการที่นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์หัวหน้าพรรคและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรระบบบัญชีรายชื่อพรรครักประเทศไทยได้ออกมาแฉรายวันถึงเรื่องบ่อนการพนันทำให้พันตำรวจเอกอาทิตย์แท่นนินผกก.5 บกป.ได้สั่งการให้พันตำรวจโทสมบัติมีมงคลสวกก.5 บกป.นำกำลังไปประสานกับพันตำรวจโทชัยรัตน์บัวขมรองผกกป.สถานีตำรวจภูธรเมืองราชบุรีเพื่อวางแผนเข้าจับกุมบ่อนการพนันที่บริเวณเพิงพักไม่มีเลขที่ตั้งอยู่ในซอย 15 ถนนแม้นรำลึกหมู่ที่ 3 ตำบลดอนตะโก อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีหลังมีผู้แจ้งเบาะแสเข้ามาว่าที่พักพิงแห่งนี้มีการลักลอบเล่นไฮโลมานานแล้วและทางเจ้าหน้าที่ของบ่อนก็อ้างว่าได้จ่ายเงินให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นรายเดือนทำให้เปิดมาได้นานแล้ว และจากการบุกจู่โจมเข้าจับกุมพบนักพนันจำนวนมากแต่เมื่อเห็นเจ้าหน้าที่ก็ต่างพากันวิ่งหนีซึ่งเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมตัวไว้ได้เพียง 9 คนเท่านั้นพร้อมกับของกลางที่เป็นลูกเต๋าจำนวน 3 ลูกถ้วยฝาครอบจำนวน 1 ชุดโต๊ะกระดานบอกแต้มไฮโลจำนวน 1 ตัวเงินสดอีกจำนวน 750 บาทและกล้องวงจรปิดจำนวน 1 ชุดจากการสอบสวนในเบื้องต้นนั้นนักพนันไฮโลทั้งหมดได้ให้การรับสารภาพว่าแอบลักลอบเล่นการพนันมานานแล้วส่วนกล้องวงจรปิดนั้นก็เอาไว้ดูพวกที่ชอบเล่นโกงเจ้าหน้าที่จึงได้ทำการส่งตัวนักพนันทั้งหมดส่งต่อไปยังพันตำรวจโทเรวัชชัยสุวรรณพนักงานสอบสวนของสถานีตำรวจภูธรเมืองราชบุรีดำเนินคดีในข้อหาร่วมกันลักลอบเล่นการพนันไฮโลพนันเอาทรัพย์สินกันโดยผิดกฎหมายต่อไป
เอ๊ะมันมีไอ้นี่